มาจับกัน จับไหม จริงเหรอ หนูจะจับมีเหรอ ฮะจับได้ไหมอ่ะ จับได้เหรอลูก มันอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มานี่เร็วมานี่ อ่ะให้จับก็ได้มา กัดไม่ได้นะ กัดหรือเปล่า มาเร็วมาเร็ว ไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่งไปเรียกมาเร็ว ไปเรียกแฟนลงมาเร็ว แฟนหนูมีคนมาหาบอกงี้ เร็ว จับมา จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ <laughs> มา ทำไมกระรอกมันน่ารักงี้ กระรอกบางแสน <laughs> จ๊ะเอ๋ อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ มา มากระโดดมาใส่เลยมา มา น่ารัก ทำไมหนูน่ารักจังอะลูก อ้วนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาหาหนู อุ้ยมาเต็มเลยอะนี่นี่มี นี่นี่ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ จับมา จับได้ไหมอะจับได้เหรอ จะกัดเราเปล่าอะเอ้ย จับ <laughs> ทะลึ่ง